คุณจะเลือกอะไรดีระหว่าง iPhone 17 หรือจะเพิ่มเงินไป iPhone 17 Pro ดีราคาส่วนต่าง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ คุณได้อะไรบ้างจากตัว Pro คุณไม่ได้อะไรบ้างจากตัวธรรมดา คุ้มไหมที่คุณจะเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ไปเลือกฟังก์ชันฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างของตัว Pro ครับ ทั้งคู่มีความคุ้มค่าของเขาทั้งคู่อยู่แล้วครับ รุ่น Pro ก็เป็นรุ่นที่คุ้มค่าอีกรุ่นหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องจ่ายแพงไปถึง Pro Max คุณก็สามารถใช้ฟีเจอร์ตัว Pro ได้ทั้งหมดเลย ซึ่งเขาก็อัปเกรดมาพอสมควรกับรุ่นที่แล้ว แต่ว่ารุ่น สิบเจ็ด ธรรมดาเป็นรุ่นที่คุ้มค่ามากๆเลยในปีนี้ เพราะว่า gap ช่องว่างระหว่างสเปคเนี่ยค่อนข้างแคบลงนะครับ มีความใกล้เคียงกันมากๆ มันจะแตกต่างกันไม่กี่ฟีเจอร์หลักๆเท่านั้นเอง รูปร่างหน้าตาของเขาของตัว iPhone 17 เป็นดีไซน์เดิมเหมือน iPhone สิบหก รุ่นปีที่แล้วครับ แต่ว่าถ้าเป็น iPhone 17 Pro จะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นการ redesign ใหม่ครับ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบดีไซน์ใหม่เบื่อดีไซน์เก่าแล้ว สามารถที่จะไปตัว Pro ได้เลยครับ น้ำหนักของตัว Pro จะอยู่ที่ สองร้อยหก กรัม น้ำหนักของตัว สิบเจ็ด จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัม ซึ่งแตกต่างกันประมาณ ยี่สิบ กรัมเลย ผมว่าถ้าอยากถือสบายๆเบามือเนี่ย สิบเจ็ด ธรรมดาตอบโจทย์มากกว่าครับ นี่ยังไม่รวมใส่เคสใส่ฟิล์มเข้าไปอีกนะ Pro เนี่ยจะหนักขึ้นมากครับ แล้วก็มีความหนากว่าด้วย แต่ว่าการจับถือก็เป็น feeling แบบอลูมิเนียมเหมือนกัน ส่วนของกระจกหน้าจอเหมือนกันเลยครับ เป็น Ceramic Shield Glass สอง เหมือนกันทั้งคู่ครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น Ceramic Shield Gen แรก หน้าจอจะเป็นหน้าจอตัวเดียวกันเลยคือ Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ peak brightness สูงสุดที่ สามพัน nit ซึ่งเป็นตัวเดียวกันเลย คุ้มมาก ๆ เลยสำหรับตัว สิบเจ็ด ที่ให้สเปคเหมือนตัวท็อปมาเลยครับ bezel ก็เหมือนกัน การเล่นโซชงโซเชียลหรือการเล่นไถฟีดต่างๆนานาเนี่ยในหน้าจอเดียวกันเนี่ยผมบอกเลยนะ ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยครับ ใช้ตัว สิบเจ็ด ธรรมดาก็ได้ ถ้าคุณใช้แค่ในส่วนตรงนี้นะ ขนาดหน้าจอก็เท่ากันอีกนะ อยู่ที่ หกจุดสาม นิ้วเป๊ะๆเลยครับ ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลย ทั้งคู่ที่ออกมาปีเดียวกันทั้งคู่ครับ เพราะฉะนั้นรองรับเรื่องของการอัปเดตเวอร์ชันได้ยาวนานอยู่แล้ว แล้วก็มาพร้อมกับ iOS ยี่สิบหก ครับ เรื่องของชิปจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยครับ ตรงที่ว่า iPhone 17 ธรรมดาจะเป็น Apple เอ สิบเก้า แต่ว่าถ้าเป็นตัว Pro ก็จะเป็น เอ สิบเก้า Pro นั่นเอง ผล test คะแนนของ Geekbench หก ครับ Single Core เนี่ย iPhone 17 Pro ครับเขาจะได้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบ ครับ ซึ่ง iPhone 17 ธรรมดาจะอยู่ที่ สามพันหกร้อยหกสิบ ครับ ต่างกันประมาณ ร้อย คะแนนเท่านั้นเองนะ ต่างกันไม่ถึง ร้อย คะแนนด้วยซ้ำนะครับใน performance per core นะ Multi Core ของ สิบเจ็ด Pro จะอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบสอง แต่ถ้าเป็น สิบเจ็ด ธรรมดาอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยสามสิบห้า ครับ ถือว่าใกล้เคียงกันมากเผลอๆอาจจะเป็น performance chip Pro ตัวเดียวกันครับ แต่ว่าจะลด clock speed ลงนิดหน่อยเพื่อไม่ให้ร้อนจนเกินไปนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่า iPhone 17 Pro เนี่ยเขามี Vapor Chamber มาให้ด้วย ส่วนของ จี พี ยู iPhone 17 Pro เนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสิบหก แต่ถ้าเป็น iPhone 17 ธรรมดาจะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้า ต่างกันเรียกว่าร่วมๆประมาณ แปดพัน ได้ครับ ในเรื่องของความจุเริ่มต้นมาให้ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกเหมือนกัน คือปีนี้ iPhone 17 ค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับ แต่ว่า iPhone 17 Pro ก็คุ้มเช่นเดียวกัน ผมก็ทดสอบในเรื่องของการเล่นเกมครับ อย่างเกม อาร์ โอ วี ปรับได้สูงสุด แล้วก็รองรับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเหมือนกันเลย ไม่ธรรมดาจริงๆนะ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย iPhone 17 Pro แบตเตอรี่ลดไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ส่วนอุณหภูมิจะขึ้นไป สิบจุดหนึ่ง องศาครับ ในขณะที่ iPhone 17 ธรรมดาเนี่ยแบตเตอรี่ลดไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับซึ่งลดมากกว่าครับแล้วก็อุณหภูมิขึ้นไป สิบสามจุดสอง องศาครับอันนี้คือความแตกต่างในการเล่นเกมที่ปรับสุดขนาดนี้ครับรุ่น Pro ยังไงก็แบตเตอรี่ลดน้อยกว่าความร้อนก็คุมได้ดีกว่านั่นเองเพราะว่าเขามี Vapor Chamber มาให้ พับ จี เนี่ยปรับกราฟิกได้ สาม แบบครับปรับกราฟิก Ultra เอช ดี อาร์ จะได้ frame rate Ultra ปรับกราฟิก เอช ดี อาร์ จะได้ frame rate Extreme ปรับกราฟิก Smooth จะได้ frame rate เป็น Ultra Extreme แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม iPhone 17 เขาไม่สามารถที่จะปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้ได้สูงสุด เก้าสิบ เฟรมเท่านั้นครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเรื่องของเกมที่ยังไม่ได้ Optimize กับตัว สิบเจ็ด ธรรมดาหรือว่าเขากักไว้ให้เฉพาะตัวรุ่น Pro ที่มี Core จี พี ยู มากกว่า iPhone 17 Pro เนี่ยผมก็ปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนาะหนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ส่วนอุณหภูมิขึ้นมา หกจุดสาม องศา นี่ขนาดปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะพอมาเป็น สิบเจ็ด ธรรมดาที่ปรับสูงสุดได้แค่ เก้าสิบ เฟรมเนี่ยแบตเตอรี่กลับลดเยอะกว่าครับลดไป ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็อุณหภูมิขึ้นมามากกว่าด้วย เจ็ด องศาเห็นไหมขนาดปรับแค่ เก้าสิบ เฟรม iPhone 17 ธรรมดาก็ยังร้อนกว่ายังกินแบตมากกว่าถ้าปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเนี่ยผมว่าเครื่องคงจะ heat มากๆจนรับไม่ไหวแน่นอนล่ะ Core จี พี ยู น้อยกว่าด้วยแล้วก็ Vapor Chamber ระบบระบายความร้อนก็สู้ตัว Pro ไม่ได้อันนี้มันเห็นได้ชัดเลยว่าส่วนต่าง หมื่นสี่พัน อ่ะคุณจะเห็นเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณเล่นเกมนะยาวนานหรือคุณทำอะไรหนักๆอ่ะยังไง iPhone 17 Pro อ่ะก็ดีกว่าเห็นเห็นครับเรื่องของ performance Genshin Impact อันนี้ไม่ค่อยน่าห่วงครับเพราะว่าค่า default เขาไม่ได้ปรับมาสูงนะครับปรับมาที่ high แล้วก็ สามสิบ เฟรมเหมือนกันทั้งคู่ตรงนี้ใกล้เคียงกันตรงที่ว่าทั้งคู่อ่ะแบตเตอรี่ลดเท่ากันก็คือ สิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยของตัวรุ่น Pro จะขึ้นมาเพียงแค่ สี่จุดหนึ่ง องศาแต่ว่าถ้าเป็นรุ่น สิบเจ็ด ธรรมดาเนี่ยจะขึ้นไป แปดจุดสี่ องศาเลยครับขึ้นร้อนกว่าเท่าตัวนะอันนี้มันเห็นได้ชัดเจนเลยว่าถ้าเล่นเกมหนักๆเล่นเกมติดกันเป็นชั่วโมงชั่วโมงยาวๆเนี่ยยังไง iPhone 17 ธรรมดาก็ไม่เหมาะครับค่อนข้างร้อนอันนี้เหมาะกับการเล่นเกมแบบขำๆเล่นได้ สามสี่ เกมติดกันอย่างเงี้ยเล่นได้แล้วอาจจะไม่ต้องปรับสุดอะไรมากมายความร้อนก็ถือว่าพอถูไถได้นะแต่ว่าถ้าเล่นจริงจังเล่นยาวนานยังไง iPhone 17 Pro ก็เหนือกว่าเห็นๆครับอันนี้คือส่วนต่างที่ราคา หมื่นสี่พัน ให้คุณได้สเปคของกล้องกันบ้างครับแน่นอนล่ะรุ่น Pro ให้เลนส์กล้องมา สาม ตัว สิบเจ็ด ธรรมดาจะมีแค่ สอง กล้องเนาะก็จะมีเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ Ultra Wide ซึ่งก็เป็นความละเอียดที่ สี่สิบแปด ล้านหมดแล้วขนาดเซนเซอร์ของ iPhone 17 Pro จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าขนาดเซนเซอร์เลนส์หลัก หนึ่งส่วน หนึ่งจุดสองแปด แต่ว่าถ้าเป็น iPhone 17 เขาจะเป็น หนึ่งส่วน หนึ่งจุดห้าหก นั่นเองงานวิดีโอ Pro เนี่ยสามารถถ่ายได้ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมไหนจะเป็นพวกไฟล์ ProRes ไฟล์ RAW แล้วยังรองรับเรื่องของ Gen Log อีกนะในยุคนี้กล้องหน้าครับ Center Stage เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งรุ่นธรรมดาแล้วก็รุ่น Pro ให้กล้องตัวหน้าเป็นตัวเดียวกันถ่ายแนวตั้งแนวนอนถ่ายมุมกว้างมุมแคบอะไรได้หมดเลยโดยที่เราไม่ต้องถือแนวนอนเราถือแนวตั้งแบบนี้แล้วกดที่หน้าจอปรับให้หมดทุกอย่างอันนี้เป็นจุดที่ดีมากๆของ iPhone Gen นี้เลยนี่รุ่นเก่าๆเนี่ยให้ไม่ได้แน่นอนทีนี้เรามาเรื่องของการถ่ายรูปครับกล้องหน้าผมบอกเลยนะว่าแทบจะเหมือนกันแน่นอนมันเป็นกล้อง gen เดียวกัน skin tone สีสันน่ะไม่แตกต่างกันเลยครับทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ soft อ่อนนุ่มเพียงแต่ว่ามันจะต่างกันบาง mood บางโทนนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองถ้าไม่จับจ้องจริงก็ไม่ได้เห็นความแตกต่างคือด้วยที่มันเป็นกล้อง Gen สิบเอ็ด เหมือนกันมันก็จะมีความอุ่นโทนอุ่ อุ่นโทนเหลืองๆมากกว่ารุ่นปีก่อนๆแต่ว่าถามว่าสวยไหมสำหรับคนที่ชอบโทนอุ่นผมว่ามันก็ดูละมุนดีนะครับมันก็ดูสวยดีนะมันไปปรับได้หมดแหละนะครับคุณเข้าแอป Photo คุณเปลี่ยน Picture Style Control อะไรได้หมดเลยตรงนี้ทำได้ดีเหมือนกันไม่แตกต่างกันผมบอกเลยกล้องหน้าน่ะผมให้เสมอๆกันเลยครับส่วนวิดีโอกล้องหน้าก็เหมือนกันอีกนะครับให้มาเป็น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมก็ทำได้ดีไม่ได้แพ้กันเลยครับสามารถถ่ายได้เหมือนกันทั้งคู่ถ่ายแนวนอนถือแนวตั้งได้หมดวิดีโอมุมมองกว้างมีความลื่นไหลมีความ smooth เก็บเสียงได้พอๆกันไม่ได้แตกต่างกันผมว่าใช้ตัวไหนก็ได้นะครับคือต่อให้ผมถ่ายมาถ้าผมไม่ใส่ลายน้ำด้านล่างคุณก็เดาไม่ออกหรอกว่ามันคือ iPhone รุ่นไหนส่วนกล้อง main หลังครับเซนเซอร์มันต่างกันแต่ถามว่าถ่ายในที่สภาพแสงจริงๆอ่ะก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นตัว สิบเจ็ด ธรรมดาเข้าใกล้วัตถุได้มากกว่าอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเซนเซอร์เล็กกว่าสามารถโฟกัสได้ใกล้กว่าแต่ว่าไอตัว Pro เนี่ยมันก็มีขนาดเซนเซอร์ที่ใหญ่อาจจะเข้าใกล้ไม่ได้มากเท่าแต่ก็ได้ depth ไม่ได้แพ้กันด้วยที่เซนเซอร์เขาใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นในจุดตรงนี้ผมมองว่ามันเสมอเสมอกันอ่ะเออถ้าเราไม่ได้ถ่ายในระยะที่ใกล้มากๆถ่าย object ทั่วไปถ่ายวิวถ่ายอาหารอย่างเงี้ยพอๆกันมันเก็บแสงโทนมาได้เหมือนกันมันคือซีรีส์สิบเจ็ดเหมือนกันน่ะโอ้การประมวลผลก็ใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจูนตรงนี้ใช้ สิบเจ็ด ธรรมดาก็ถ่ายออกมาสวยได้ยิ่งเป็นเลนส์ ultra wide นี่ไม่ต้องสืบเลยนะคือเหมือนกันมากนะครับแยกแทบไม่ออกเลยเอาจริงๆมันเป็นเลนส์ตัวเดียวกันเลยครับ ultra wide ตัวเดียวกันมี auto focus เหมือนกันถ่ายได้เหมือนกัน macro ก็เหมือนกันเลยครับไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลยผมถ่าย macro เนี่ยสีสันใกล้เคียงกันเหมือนกันมากแล้วก็ถ่ายออกมาได้ดีเหมือนกันเพราะว่าเขาก็ใช้เลนส์ ultra wide ตัวเดียวกันนั่นแหละในการเข้าใกล้ auto focus ใกล้ๆถ้าใช้หลักๆนะเอาเลนส์หลักถ่ายวิวถ่ายคนใช้เลนส์ ultra wide ใช้ macro แค่สามอย่างเนี้ยถ่ายได้ครบแล้ว Portrait เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณใช้เลนส์หลักนะ screen tone เลยเหมือนกันหมดทุกอย่าง ถ่ายออกมาได้ดี soft อ่อนนุ่ม ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณถ่าย Portrait อยู่แค่เลนส์หลัก หรืออย่างมากก็อ่ะสองเท่า ถ้าคุณใช้อยู่แค่ สอง ระยะนี้นะ สิบเจ็ด ธรรมดาเอาอยู่ แต่ถ้าคุณต้องการเลนส์ telephoto เข้าไปช่วยด้วยเป็น Portrait แบบ Perspective แคบๆ กด telephoto คูณ สี่ เข้าไปเนี่ย อันเนี้ยจะเห็นความแตกต่างแล้วว่า iPhone 17 ไม่สามารถทำได้ แต่ว่า iPhone 17 Pro เนี่ยเขาทำให้ได้ มันแล้วแต่เรานะ บางทีเราอยากจะได้มุมแบบ telephoto เข้าไปอีกอย่างเงี้ยนะ แล้วเราถอยมาหน่อยเพื่อ compose ฉากหลังให้มันแคบลง ผมมองว่า iPhone 17 Pro เนี่ยจะมีความหลากหลายมากกว่า ยืดหยุ่นมากกว่า ได้ช็อตที่เราอยากได้เนี่ยเพิ่มมากขึ้น คนทั่วไปใช้อ่ะ ส่วนใหญ่ผมว่าใช้อยู่ประมาณ หนึ่ง เท่า สอง เท่าไม่เกินเนี้ยผมว่ากำลังดีละ เลือกตามใจชอบได้เลยครับ ถ้าเป็นส่วนตัวผมอะผมเป็นคนที่ชอบใช้ telephoto ในการถ่ายตัวแบบ ผมก็คงจะเลือกตัว Pro นั่นแหละ Night Mode เนี่ยทำได้ดีเหมือนกันทั้งคู่ ไม่ได้แตกต่างกันอีก คือ slow speed shutter ก็แทบจะไม่ slow เลยถ้าถ่ายใน object ที่มันมีไฟมีแสงอยู่แล้วเนี่ยผมบอกเลยนะทำได้ดีเหมือนกันนะครับทั้งเลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์หลัก screen tone เหมือนกันเป๊ะ แยกแทบไม่ออกถึงแม้ว่า iPhone 17 Pro เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่า เก็บรายละเอียดแสงได้ดีกว่า แต่พอเวลาเราเรามาซูมดูจริงๆอ่ะเฮ้ยมันก็ไม่ได้แตกต่างขนาดนั้นด้วยที่ซอฟต์แวร์เขาก็ต้องเก็บแสง slow speed มาให้อยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็มองว่า มันมันเป็นส่วนต่างที่ค่อนข้างน้อยมากๆ ตัวไหนก็ได้นะถ้าใน condition ที่เป็นแบบการถ่ายแบบโหมดกลางคืนอย่างเงี้ยทีนี้เรามาดู condition ที่มันแตกต่างกันจริงๆแล้วตัว สิบเจ็ด ธรรมดาเขาไม่ได้มีใน telephoto มาให้ จะเห็นได้ชัดถ้าเกิด iPhone 17 ธรรมดา ซูมเข้าไป หนึ่ง เท่า สอง เท่าเนี่ย detail ยังพอกุ้มกิ่มใกล้เคียงกันเพราะว่าใช้เลนส์หลักเหมือนกัน แต่พอเริ่มเข้าระยะ สี่ เท่าเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนว่าของตัว สิบเจ็ด Pro ยังมีความคมที่ดีกว่า แต่ว่าของตัว สิบเจ็ด ธรรมดาจะเริ่มมีอาการแตกๆให้เห็นบ้างแล้วนะครับแล้วก็skin tone แตกต่างกันแน่นอนเพราะว่าพอมาเป็นเลนส์ telephoto ของ สิบเจ็ด Pro อ่ะสีสันมันจะเปลี่ยนไปเลยมันจะไม่ใช่เลนส์หลัก ทีนี้เข้าไปในระยะที่คูณ แปด ของ iPhone 17 Pro ก็ยังมีความคมอยู่อย่างที่เขาเคยเคลมมา เราเนี่ยสามารถใช้ได้ถึงซูม แปด เท่าโดยที่ไม่สูญเสียรายละเอียด ซึ่งก็จริงครับทำได้ดีจริงๆ ในระยะ แปด เท่า แต่ว่าพอเทียบกับ iPhone 17 เนาะ สิบเจ็ด ที่ใช้เลนส์หลักธรรมดาเนี่ยก็เริ่มแตกเละและเข้าไปอีกสุดของ iPhone 17 คือ สิบ เท่าครับก็ยังมีความคมของ iPhone 17 Pro อยู่ครับแต่ iPhone 17 ธรรมดาก็ค่อนข้างเละแบบเต็มที่และสุดของเขาได้แค่นี้แหละเขาจะไม่ยอมให้เละไปกว่านี้แล้วทีนี้เอาสุดเลยครับโอ้โหชัดเจนครับว่า iPhone 17 ได้แค่ สิบ ครับตันแค่นี้แต่พอเป็น iPhone 17 Pro ซูมได้สุดถึง สี่สิบ เท่า แต่ถามว่า สี่สิบ เท่าเนี่ยด้วยที่อันเนี้ยผมถ่ายในที่แสงน้อยกลางคืนเนี่ยวัดกันไปเลยครับว่าเออก็มี noise ให้เห็นนะในในสภาพกลางคืน แต่ถามว่าพอมี noise มันก็พอมองเห็นมันก็คือสุดเท่านี้แหละ ถ้าถ่ายในที่แสงกลางวันผมว่า สี่สิบ เท่าเนี่ยยังมองมองเห็น detail ได้สบายๆเพราะว่าแสงมันเยอะแต่อันเนี้ยมันแสงค่อนข้างน้อยไงแต่แสงน้อยแล้วได้ detail ประมาณนี้ได้ noise ประมาณนี้ส่วนตัวผมรับได้นะเออมันมันมันยังพอที่จะมองเห็นอะไรบ้าง พออ่านตัวหนังสือพอแบบเห็นว่าเนี่ยที่เราถ่ายมันคืออะไร Wi-Fi ทั้งคู่ก็ให้มาเป็น Wi-Fi เจ็ด เพราะฉะนั้นไม่มีการกักอีกต่อไป ใช้แค่รุ่น สิบเจ็ด ธรรมดาก็แรงเหมือนกัน รับสัญญาณได้ดีเหมือนกัน บลูทูธก็ให้มาเป็น หกจุดศูนย์ เหมือนกัน เชื่อมต่อ front รถยนต์ เชื่อมต่อหูฟังอุปกรณ์ภายนอกอื่นๆเนี่ยได้สบายๆ seamless แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างแน่นอนล่ะก็คือเรื่องของ ยู เอส บี Type C ครับ รุ่น Pro เนี่ยเขาจะเป็น ยู เอส บี Type C แบบ สามจุดสอง แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นธรรมดายังเป็น สองจุดศูนย์ อยู่ ถ้าอยากต่อทุกอย่างได้อุปกรณ์เสริมนู่นนั่นนี่ได้อะไปรุ่น Pro แต่รุ่นธรรมดาถามว่าคุณได้ใช้ขนาดนั้นไหม ถึงแม้ว่ามันจะเป็น สองจุดศูนย์ ก็ตามใน iPhone 17 แต่มันก็รองรับ Fast Charge เหมือนกันกับรุ่น Pro คือ สี่สิบ วัตต์ ส่วนในเรื่องของการถ่ายโอนข้อมูล คุณได้เสียถ่ายโอนข้อมูลบ่อยไหม ทุกวันนี้ผมใช้จริงๆกับ Mac ผมก็แค่ AirDrop คนที่ใช้งานทั่วๆไปผมมองว่า iPhone 17 ก็เหลือเฟือแล้ว แบตเตอรี่ สิบเจ็ด Pro เนี่ยเขาจะให้มาเยอะกว่า สามพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับ ถ้าเป็นรุ่น สิบเจ็ด ธรรมดาครับ จะอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบสอง มิลลิแอมป์ครับ ซึ่งแตกต่างกันอยู่ประมาณ สามร้อย มิลลิแอมป์นั่นตรงนี้ถามว่ามีผลไหม ส่วนตัวผมคิดว่ามีผล iPhone 17 ถ้าเราไม่ได้ใช้งานหนักใช้งานทั่วๆไปเล่นโซเชียลทั้งวันมันอยู่ได้อยู่แล้ว โอเคอ่ะแบตที่ใหญ่ขึ้นนะ มีระบบระบายความร้อนร้อนก็ร้อนน้อยกว่า มันก็เลยทำให้ performance โดยรวมอ่ะมันไปได้ไกลกว่านั่นเอง ที่พูดมามันก็หลายอย่างแล้วนะ แต่อย่างละนิดอย่างหน่อยอย่างนี้หน่อยรวมๆกันเนี่ยเฮ้ย หมื่นสี่พัน เนี่ยมันก็คุ้มสำหรับคนที่ใช้ในจุดนั้นจริงๆ ถ้าคุณเป็นคนไม่ได้ใช้อะไรเลยล่ะ ใช้ทั่วไปแล้วแบบฟังก์ชันพื้นฐานให้มาครบแล้วอ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์กล้องหน้า center stage มันจะมีอะไรกักอีกอ่ะ มันทำได้หมดทุกอย่างที่มันควรทำได้ในคนที่เขาใช้จริงๆอ่ะ ตัวธรรมดาคุ้มค่ามาก เพิ่มอีก หมื่นสี่พัน บาท Apple ProRes ถ่าย RAW เรื่องของพอร์ตเชื่อมต่อที่เป็น สามจุดสอง เรื่องของการซูม เรื่องของระบบระบายความร้อนคือมันทำให้ performance ทุกอย่างดีกว่าหมด หมื่นสี่พัน บาทสำหรับบางคนที่เฮ้ยซื้อแล้วอยากจบดีกว่า ใช้ได้ยาวๆ ไม่ต้องมาพะวงเรื่องของความร้อนเรื่องอะไรแล้ว เพราะบางทีเราซื้อ iPhone 17 ธรรมดาอาจจะติดขัดในเรื่องของอุ้ยปล่อยมาเต็มแต่ว่ามันก็ใช้งานหนักๆมันก็ไม่ไหว ถ้าคุณเป็นคนใช้งานหนักนะไป สิบเจ็ด Pro แต่ถ้าคุณใช้งานทั่วไป สิบเจ็ด โคตรเหลือ ราคาก็โคตรคุ้ม ฝากไว้ด้วยนะครับผมว่าหลายๆคนน่าจะตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยแหละนะว่าจะเพิ่มเงินดีไหมหรือจะใช้แค่ สิบเจ็ด ธรรมดาพอ ถ้าสนใจเดี๋ยวผมปักตะกร้าลิงก์เลิงอะไรต่างๆนานาไว้ให้ที่ใต้คลิปด้วย ส่วนใครที่ซื้อ iPhone มาแล้วยังไม่มีหัวชงหัวชาร์จอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แถมมาให้เนาะซื้อของ Fuser ได้ครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ปักตะกร้าไว้ให้ตรงมุมนี้ด้วยนะ Fuser เขารองรับการชาร์จได้ทุกอย่างครับความเร็วความแรงสายก็ยาวด้วยดีมากๆเลยสำหรับวันนี้ผม iPhone 17 Pro แล้วก็ iPhone 17 ต้องขอกราบทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ